อาจารย์แง่ศอกให้ผมนิดนึงไง อาจารย์
เอาล่ะ
อยากให้ท่านพูดถึงนโยบายในการหาเสียงอะค่ะ
ก็ ตอนนี้เรียนพี่น้องชาวร้อยเอ็ดที่เคารพครับ ผมนั้นเป็นนักการเมืองมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ อยู่ในพื้นที่มาตลอด ช่วยเหลือพี่น้องไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งก็ทำตัวปฏิบัติกับพี่น้องเสมอมานะครับเที่ยวนี้ผมได้ให้ภรรยาและลูก ลงมาสมัครเพื่อรับใช้พี่น้องชาวร้อยเอ็ด ลูกชายนั้นสมัครเขตสองอำเภอจังหารเชียงขวัญ โพชัยแล้วก็โพนทองและอำเภอธวัชบุรีบางตำบลนะครับ ผมมีความมั่นใจหนึ่งนะครับมั่นใจในประวัติที่เราได้สู้ และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับตอนนี้ก็เกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้วนอกจากนั้น บ้านเมืองมีปัญหาตอนนี้มีแบ่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงผมมีความเชื่อมั่นว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเป็นโซ่ข้อกลางเป็นผู้ที่จะมาทำให้พี่น้องเกิดความสมัครสมานสามัคคี ก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ แล้วก็นโยบายของพรรคนั้นเป็นนโยบายที่ไม่ขายฝันนโยบายที่ทำได้จริงและทำมาแล้วนะครับอย่างช่วยเหลือค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันบาทไม่เกินยี่สิบไร่ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเงินสวัสดิการแห่งรัฐที่พรรคพลังประชารัฐได้ช่วยมาก่อนหน้านี้ คือ สองร้อย สามร้อย บาทนะครับครั้งนี้ท่านหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้กำหนดว่าจะเพิ่ม เงินสวัสดิการจาก สองร้อย สามร้อย เป็น เจ็ดร้อย บาททั่วทุกคนนะครับจะให้มากที่สุดนะครับแล้วนอกจากนั้นในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นใครที่ถือบัตรนี้สามารถเอาเงินนี้นะครับไปค้ำประกันเงินกู้จากสถาบันการเงินของรัฐบาลได้ ห้าหมื่น บาทนะครับคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าตายไปนะครับได้เบี้ยประกันชีวิตอีก คนละ สองแสน บาทนะครับเป็นนโยบายที่สัมผัสได้เห็นจริงแล้วก็ถึงพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนโยบายพรรคพลังประชารัฐนี่ครับ ให้เป็นจริงคือไม่ให้ลูกหลานนั้น ต้องมาดูแลหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานนะครับนโยบายชัดๆก็คือนะครับหกสิบปีขึ้นไปนั้นเราจะให้คนละ สามพัน บาท เจ็ดสิบปีขึ้นไปนั้นพรรคพลังประชารัฐจะให้คนละ สี่พัน บาทต่อเดือนนะครับแปดสิบปีขึ้นไปนั้นท่านละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับอันนี้เป็นนโยบายที่สัมผัสได้นะครับนอกจากนั้นพี่น้องที่เขตป่าสงวนแห่งชาติดงแม่เพจ ป่าสงวนแห่งชาติดงมะอี่นะครับเป็นปัญหาที่คาใจพี่น้องอยู่พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนั้นเป็นโฉนดนะครับภายในสี่ปีนี้ที่เราเป็นรัฐบาลหรือที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับและนโยบายเรื่องกยศก็ดีจะยกเลิกหนี้กยศนะครับแล้วก็จะให้เรียนจบปริญญาตรีไม่ต้องเสียเงินนะครับเป็นนโยบายที่สัมผัสได้และใกล้ตัวพี่น้องประชาชนและผมเชื่อมั่นว่านะครับพรรคพลังประชารัฐนั้นจะเป็นพรรครัฐบาลแน่นอนเพราะเรานั้นไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับเรามาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งสร้างความสมัครสมานสามัคคีในบ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะผู้สมัครนะครับ เขตสองหมายเลขแปดลูกชายผมนี่นะครับ เป็นคนหนุ่มอายุยี่สิบหกปีนะครับกำลัง อยากจะต่อสู้อยากช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเขตสองมีปัญหาทั้งแล้งและท่วมเนี่ยนะครับนโยบายที่ทางพรรคให้กับเอกรัฐพลซื่อนะครับว่าทำยังไงให้แก้ปัญหาน้ำท่วมยั่งยืนแล้วก็ช่วยลดกระแสไฟฟ้าในการทำนาปรังของพี่น้องในเขตลุ่มลำน้ำชีนะครับนอกจากนั้นส่วนบนนะครับ ด้านบนนั้นมีปัญหาเรื่องสปกเราก็จะเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดนะครับแล้วก็เจาะบาดาลในไร่นาโดยเฉพาะปัญหาเร่งด่วนนะครับซึ่งผมในฐานะที่เป็นพ่อและเป็นผู้ที่ช่วยผลักดันในการรณรงค์หาเสียงครั้งนี้นะครับว่าของอำเภอโพชัยมีปัญหาเรื่องการไปทำธุรกรรมกับสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาโพธิ์ทองเนื่องจากสำนักงานนี้ดูแลพี่น้องสี่อำเภอนะครับเอกรัฐพลซื่อได้ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะขอขยายหรือขอตั้งสำนักงานที่ดินสาขาจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาอำเภอโพชัยนะครับเอกรัฐพลซื่อได้ยื่นหนังสือไปแล้วนะครับและผมเองก็ได้ประสานงานทางพรรคและกระทรวงเพื่อช่วยเหลือเอกรัฐแล้วนะครับส่วนเขตสามนั้นก็มีความมั่นใจนะครับว่าเขตนี้เป็นเขตเลือกตั้งของผมผมเป็นผู้แทนราษฎรเขตนี้มาเจ็ดสมัยติดต่อกัน และช่วงที่ผมถูกตัดสิทธิ์ตอนพรรคไทยรักไทยนะครับให้หลานและภรรยาลงสมัครพี่น้องก็เลือกตั้งคะแนนท่วมท้นนะครับเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาถึงแม้ว่าคะแนนเราจะเป็นรองนะครับแต่ว่าในเขตอำเภอโพนทองหนองพอกเมยวดีคะแนนเราก็ไม่ได้ลดนะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าเขตเลือกตั้งที่สามนี่ครับรัชนีพลซื่อชนะแน่นอนนะครับแล้วผมบอกว่าทีนี้ไม่ใช่บัตรใบเดียวบัตรสองใบนะครับเลือกคนชอบคนเลือกคนชอบพรรคเลือกพรรคนะครับแล้วแต่พี่น้องประชาชนนะครับมีความ สบายนะครับผมเป็นผู้แทนราษฎรมาผมชนะพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยมาตลอดเพราะว่าบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับคนเขาเลือกพลซื่อแต่พรรคเขาเลือกอีกพรรคหนึ่งนะครับเที่ยวนี้ก็มีความเชื่อมั่นว่าทั้งคนทั้งพรรคนะครับได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องเขตสามและเขตสองครับ ขอบคุณครับ เอใช่เอใช่
ไม่ไม่ผมไม่นาวหน่อย
อ๋ออ๋อ
เอาจับมันหน่อย
อ่าอ่าครับ
อ่ะเอางี้เลยก็ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชนี พลซื่อค่ะ ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตสามนะคะ วันนี้ได้เบอร์สองค่ะ ก็มีความ
มั่นใจ
มั่นใจนะคะในการรับเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวดิฉันเองและครอบครัวทำการเมืองมานานนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะคะ ซึ่ง ทั้ง ในขณะที่มีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งนะคะ ครอบครัวก็อยู่กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะคะ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ ก็ช่วยกันแก้ปัญหานะคะและอีกที่สำคัญนะคะ
มารยาทมารยาทหน่อย
และที่สำคัญนะคะพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายที่ดีนะคะทำได้จริงแล้วก็ทำมาแล้วนะคะ นโยบายดีๆต่างๆหลายๆอย่างนี้นะคะ คิดว่าโดนใจพี่น้องประชาชนและพี่น้องเคยสัมผัสได้กับนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐเคยทำมา อย่างเช่นนะคะ นโยบายนะคะบัตรประชารัฐนะคะ ซึ่งเดิมทีแล้วพี่น้องประชาชนสัมผัสได้ที่ สองร้อย สามร้อย นะคะ แต่พรรคพลังประชารัฐของเรานะคะ สมัยนี้นะคะได้มีนโยบายเพิ่มนะคะ เพิ่มทั้งจำนวนคนจำนวนบัตรนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนเงินนะคะ จาก สองร้อย สามร้อย เป็น สามร้อย นะคะที่
แปดร้อยเจ็ดร้อย
เป็นสองร้อย สามร้อย เป็น เจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งมั่นใจว่า โดนใจพี่น้องประชาชน แล้วก็จะช่วยเหลือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างนะคะ ผู้สูงอายุก็ดีนะคะ เดิมทีแล้วนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุก็ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่พรรคของเรานะคะ เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุนะคะ จึงได้มีนโยบายที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จากเดิมนะคะเป็น สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะคะ ตามอายุนะคะ เริ่มที่ หกสิบ ปีนะคะ สามพัน เจ็ดสิบ ปี สี่พัน แล้วก็ แปดสิบ ปี ห้าพัน นะคะ พร้อมบัตรสวัสดิการ เจ็ดร้อย บาทให้ด้วยนะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ องค์กรต่างๆนะคะ จะมีการ ดูแลอย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็ เรื่องน้ำนะคะ การบริหารจัดการน้ำนะคะ ในพื้นที่ต่างๆนะ เพิ่มพื้นที่ชลประทานนะคะ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะ แก้ไขปัญหาน้ำแล้งนะคะ โดยการนะคะ ขุดบ่อบาดาลนะคะ แล้วก็ ติดเครื่องสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์ให้ด้วยนะคะ เพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้านะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ตัวดิฉันเองถึงมั่นใจนะคะ และที่สำคัญอย่างยิ่งมั่นใจว่าครอบครัวอยู่กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ยิ่งท่านเอกภาพพลซื่อนะคะ หัวหน้าครอบครัวซึ่งดูแลพี่น้องมาโดยตลอด มาโดนตัดสิทธิ์นะคะ รับสมัครรับเลือกตั้งนะคะ ก็ทำให้พี่น้องในประชาชนประชาชนในพื้นที่นะคะ ก็เกิดความ เมตตานะคะ เกิดความสงสารว่าถ้าถ้าไม่มีพลซื่อจะ อาศัยใครนะคะ ตรงนี้นะคะก็สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ทำให้ตัวดิฉันเองมั่นใจนะคะ และตัวดิฉันเองก็ เคยเป็นอดีตสส มาก่อนนะคะ เป็นอดีตนายกอบจนะคะ และตอนนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็มั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มทุกองค์กรนะคะจะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ไว้วางใจนะคะ เลือกตั้งให้ได้มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตสาม สมัยนี้ค่ะ
รัชนีเบอร์สอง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 